โอเค สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ วันนี้จะมาพูดในหัวข้อที่ว่าระหว่างนาครอสกับแบทแมนใครโหดกว่ากันครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยต้องบอกว่า ทั้งสองตัวนี้ครับ บางคนชอบคิดว่านาครอสเก่งกว่ารวมถึงปาลักด้วยนะ แต่จังหวะเอากันจริงๆเนี่ย จะเข้ากันจริงๆเนี่ยครับสองตัวนี้ระหว่างนาครอสกับแบทแมนเนี่ย ใครเปิดตัวก่อนแพ้ครับ งงใช่ไหมงงใช่ไหมเกี่ยวอะไรกันปาลักคือเวลา team fight นะครับนาครอสจะพุ่งอย่างเงี้ยจับแล้วก็จับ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 แล้วก็พุ่งหนีออกมา หรือถ้าเกิดนัวเลยก็ฟันกันดื้อๆเลยฮะ แล้วจังหวะที่นาครอสเผยตัวออกมาเนี่ยครับ แบทแมนสามารถ ใช้ ulti พุ่งใส่รวมถึงปา Batarang stun ด้วยการต่อยต่อได้ทำให้นาครอสที่ใช้ท่าไปแล้วครับ แล้วพุ่งหนีออกมาเนี่ย มันยังติด cooldown ของ skill อยู่คือไอเนี่ย6วิ อันนี้อยู่ที่4วิ หมายความว่าช่วง6วิที่ cooldown มันติดอยู่เนี่ย นาครอสจะหนีไม่ได้ครับ ต้องเดินดื้อๆ และแบทแมนเนี่ยครับ มันมีความเร็วในการเข้านั่งสูงครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ulti ใส่หรือปาแบตแตรงแล้วกด stun ต่อให้นาครอส cooldown นี่ เดี๋ยวนะ cooldown นี่เสร็จแล้ว2 1พุ่งหนีไปอย่างเงี้ยฮะแบทแมนที่มี ความเร็วเคลื่อนที่สูงจาก skill ติดตัว ก็ยังตามมาปาแบตแตรงทัน แล้วต่อยทันนะ ดังนั้นเนี่ย นาครอสที่เปิดเผยตัวก่อนจะมีโอกาสโดนแบทแมนเชือดสูงครับผม เรียบร้อย แล้วไปดูแบทแมนกันบ้างครับ มา แล้วแบทแมนอ่ะจะโดนนาคอสฆ่าได้ไหมคำตอบคือได้ครับ เพราะแบทแมนเนี่ยที่เด็ดของมันคือแบตตะแลงครับ ถ้าเกิดแบทแมน เข้าก่อนนาคอสเช่น team fight ทีมผมมีนาคอสทีมเขามีแบทแมน แบทแมนทีมเขาพุ่งเข้ามาก่อน จะมาฆ่า carry หรือเวทผมก็ตามเนี่ย แล้วปาแบตตะแลงไปปิ้วเท่านั้นแหละครับ แบทแมนที่ขาดแบตตะแลง กับเผยตัวมาแล้วเนี่ย จะเปราะบางมากครับ เพราะว่ามีแค่ท่าต่อยรอบตัวนั่นเอง และไม่มีท่าหนีท่าอื่นเลย กลายเป็นว่าแบทแมนที่โผล่ตัวเข้ามาก่อนปาแบตตะแลงไปแล้ว นิ่มครับ นาคอสพุ่งเข้ามา ทุบลอย กด ulti สับจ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 ับเนี่ยแบทแมนคาที่เลยครับ ดังนั้นเนี่ยสองคนนี้พูดง่ายๆใครเปิดก่อนแพ้ครับผม ซึ่งเอาจริงๆถามว่า แบทแมนกับนาคอสใครเปิดชัวร์กันคำตอบยังบอกอย่าบอกว่าเป็นแบทแมนนะ เพราะแบทแมนเนี่ยพอมันกด camouflage ท่าเนี้ย นะ มันกดท่าเนี้ยปุ๊บมันเดินวนรอบๆได้เลยครับ ไม่มีใครเห็นตัวมัน เนี่ยหายตัวอยู่เนี่ย พอมันหายตัวปุ๊บมันก็เล็งนาคอสยังไม่โผล่ยังไม่เราก็ยังไม่ออก พอนาคอสออกปุ๊บเราก็ฟึบแบตตะแลงต่อยฟึบอย่างเงี้ยครับ ง่ายๆ concept ซึ่ง ถ้าหิวอยาก kill มาก เผลอใช้ combo นี้ไปก่อน นาคอสยิ้มเลยนะครับ เตือนไว้ก่อน ดังนั้นถ้าเกิดจังหวะเข้าใน teamfight สรุปง่ายๆครับว่าใครเปิดก่อนแพ้ เพราะเปิดก่อนเผยตัวก่อนเป็นนักฆ่าที่เผยตัวแล้วตายแน่นอนครับ แล้วถัดไปคือเรื่องของการโจมตีกันบ้างเดี๋ยวผมขออนุญาต up ซื้อของเลยนะ นาคอสได้เห็นอยู่แล้วว่ามันคีแรงมากอันนี้ไม่เถียง แต่ของแบทแมนเนี่ยเน้น skill ครับไม่ใช่ฟันสดคือแบทแมนไม่ค่อยเล่นสายคีกันอะเน้นสาย damage มากกว่าดังนั้นเนี่ยของมันจะเป็นประมาณนี้ สมมติว่าออกป่าชิ้นหนึ่ง เพิ่มพลังชีวิต800โจมตีเป็น อันนี้กับ อันนี้ ลองกินรูทเอาแล้วเอารองเท้าลืมไป หลักๆครับของแบทแมนจะประมาณนี้ ซึ่งถ้าเกิดเอาความแรงในการโจมตีนะฮะมันจะประมาณนี้เลย900 1,000 1,100 1,200 1,200เนี่ยประมาณนี้แบทแมนแต่นาคอสสายคีครับมันฟันสดๆเนี่ยคีดีไม่ดี 2,000 กว่าครับดังนั้นเนี่ยถ้าเทียบการฟันสดหลังจากที่กด skill หมดแล้วเนี่ยนาคอสน่ากลัวแบทแมนนะครับ สรุปคือถ้าเทียบกันระหว่าง การใช้งานจริงๆนะ นาคอสที่ เล่นกันปกติเนี่ยไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรพิเศษเนี่ยการเคลื่อนที่ไวกว่าแบทแมนครับข้อที่1ข้อที่2 skill ความแรง มี CC ด้วยนาคอสก็ยังเหนือกว่าแบทแมนครับ ข้อที่3จังหวะฟันสดที่ใช้ skill หมดแล้วนาคอสฟันแรงกว่าครับเพราะเป็นสายคีแบทแมนเป็นสายโจมตีด้วย skill ดังนั้นเนี่ยฟันสดสู้นาคอสไม่ได้ รวมคะแนนกันแล้วทำให้ผมคิดว่า แบทแมนยังด้อยกว่านาคอสครับ แบทแมนจะเหนือกว่านาคอสช็อตเดียวคือช็อตที่ว่านาคอสใจร้อนเปิดตัวก่อนโดนแบทแมนกดท่าใส่อย่างเงี้ยนาคอสแพ้แต่ถ้าเกิดนาคอสเปิดตัวที่หลังแบทแมนใช้ท่าก่อนแบทแมนตายคาเคียวนาคอสแน่นอนครับก็จบการพูดคุยในเรื่องของนาคอสกับแบทแมนใครโหดกว่ากันแต่เพียงเท่านี้นะครับใครสงสัยอะไรหรืออยากจะ เสนอความคิดเห็นยังไงด้านล่างโพสต์นะครับเราจะรออ่านนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าป๋าลาไปก่อนสวัสดีครับ